ครับสวัสดีครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆนักแสดงแล้วก็ผู้ร่วมวงการทุกคนนะครับ วันนี้ถือว่าผมได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาประกาศ รางวัลสุดท้ายของค่ำคืนนี้นะครับนั่นคือรางวัลละครยอดเยี่ยมนะครับ แล้วก็ปีที่ผ่านมานะครับเรามีละครคุณภาพจนเป็นที่ยอมรับของ คนดูมากมายนะครับซึ่ง ทำให้เกิดสีสันในวงการบันเทิงมากมายเช่นกันนะครับ และละครที่ได้รับเสนอชื่อเข้าชิงในวันนี้ครับ
ดอกส้มสีทองจากไทยทีวีสีช่อง 3
ฟ้า อย่าพูดถึงคนอื่น
ฟ้าไม่ได้พูดสักคำเลยนะว่าเมียพ่อเนี่ยเป็นหมันชาตินี้ทั้งชาติก็ไม่มีทางมีลูก
ผมบอกแล้วว่ากำลังจะจัดการ
แล้วเมื่อไหร่ล่ะเมื่อไหร่
ถึงฉันจะเลิกกับเขายังไง ฉันก็เป็นแม่ของลูกเขา
ว่าสามีของเธอเนี่ยเป็นพี่ชายของฉัน
รอยไหมจากไทยทีวีสีช่อง 3
มันจะเป็นเมียของอ้าย เป็นปี้สะใภ้ของตัว ตัวกล้าพ้องความอัปยศที่ความฮัก
เขาเจ็บปวด ทรมานนะ
ไม่รู้แล้ว ว่าจะยะจะใส่
กุหลาบซาตานจากสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5
มันยังไม่จบ และมันก็กำลังจะเกิดขึ้น
ลืมความทรงจำอันเลวร้ายไปซะอย่าให้มันมาทำลายชีวิตของพวกเราอีกเลย
พ่อผมสมควรตายงั้นเหรอครับ
ก็ใช่ไงคุณ
คุณเอโรสเป็นคนร้าย
ถึงเวลาละ ที่คุณจะต้องชดใช้กรรม
โบ๊เบ๊จากสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7
ฟ้ากับหมาวัดก็ต้องลงเอ้ยอย่างนี้แล้ววะ
ผู้หญิงแบบนี้เนี่ยนะ มันง่ายกว่าปอกกล้วยเข้าไปอีกนะเว้ย ไอ้ตีนไล่โอ้
ถ้าลูกเป็นอะไรไปนะมันจะตายตามลือไปเลย
คนที่เสียใจไม่น้อยไปกว่าพี่เปียก ก็ยังมีครอบครัวของเขา
ขอบคุณมากนะครับคุณหนู ที่เตือนสติผม
เสือสั่งฟ้าจากสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7
ข้าพี่น้อง ทรยศเพื่อน ไร้สัจจะ เองมันไม่ต่างไอ้ทัพเลยสักนิด
ข้าคือหาคนเดิมพี่
นี่รู้ว่าเสือเมฆผู้โด่งดังที่แท้ก็เป็นคำล่ำลือ
ต้องทวงความบริสุทธิ์ของพ่อคืนมาให้ได้
ยังไงซะความผิดนี้ก็ต้องชดใช้ตามกฎหมายอยู่ดี
และ ละครยอดเยี่ยมรางวัลนาฏราช ครั้งที่ 3ได้แก่ โอ้ รอยไหมครับ
ขอบคุณพี่นกครับ ก็ ละครนะครับไม่ใช่ทีมฟุตบอลเล่นไม่ดีแต่ได้แชมป์ นะฮะ ก็ ต้องเล่นดีทุกตำแหน่งครับ ฝ่ายศิลป์เสื้อผ้าบทประพันธ์บทละครนะครับ รวมทั้งนักแสดงนะครับแล้วก็กราบขอบพระคุณ ช่อง 3นะครับคุณประวิตรมารีนนท์คุณอัมพรมารีนนท์พี่สมรักษ์รงค์วิชัยนะฮะคุณอนุมามารีนนท์นะครับ แล้วก็ ขอบคุณ คุณพ่อคุณแม่ที่ให้สมองมา ขอบคุณภรรยาที่ให้ความอบอุ่นนะครับ ขอบคุณลูกๆที่ให้กำลังใจ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่ ส่งรอยยิ้มมาให้และเรารู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลกใบนี้นะครับขอบคุณสำหรับคนที่คิดละครขึ้นมาขอบคุณคนที่คิดโทรทัศน์ขึ้นมาทำให้เราทำละครถ่ายทอดออกโทรทัศน์ได้นะครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ให้เกียรติกับรางวัลนี้ให้เกียรติกับเพื่อนๆทุกคนที่อยู่ณที่นี้นะครับขอบคุณจริงๆครับขอบคุณครับ
ทั้งหมดนี้แหละครับคือความภาคภูมิใจนะครับของชาววิทยุโทรทัศน์ทุกคนในค่ำคืนนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยครั้งหนึ่งนะครับกับทุกท่านที่ได้รับรางวัลไปในค่ำคืนนี้ครับ
ใช่แล้วค่ะแต่วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะกราบขอบพระคุณแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมงานสำหรับวันนี้นะคะและคุณผู้ชมทางบ้านด้วยวันนี้หมดหน้าที่ของโอปอลและพี่วูดดี้แล้วค่ะเจอกันใหม่ปีหน้ากับงานนาฏราชสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอขอบคุณ AIS ชีวิตในแบบคุณชาขาวเพียวริคุ เนสวีตานมผง S26 โปเกสโก โตโยต้าคัมรี่โรงแรมเซ็นทรัลแกรนด์และบางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์เซ็นทรัลเวิลด์